สวัสดีครับ มาพบกับช่องเรื่องของผม by ช่างยอดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะ นำคลิปบรรยากาศการลงสนามฝึกซ้อมสนามจริงครั้งแรกนะครับของนักตบสาวไทยชุด vnl สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สิบสี่ คนนะครับ ลงฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งหลังจากที่ไปถึงประเทศบัลแกเรียเมื่อวานนี้นะครับ เราก็ได้ ฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับนัดแรกนะครับในสนามที่สามก็จะพบกับเกาหลีใต้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ตามเวลาของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการฝึกซ้อมของพวกเธอกันเลยนะครับ
บอลเข้าหาโค้ชเคลื่อนออกแล้วเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกเคลื่อนเข้าเข้าใจไหมการจับเวลา ต่อบอลเองเพราะฉะนั้นการควบคุมบอลต้องถึงพยายามให้ถึงถ้าไม่ถึงให้นักกีฬาต่อบอลเอง
อุปกรณ์ไม่ช่วยอำนวย
ปรับวันแรกปรับอยู่ ปรับปรับอยู่ อ่ามันจะได้ยังไง เร็วเลย มันยังไม่เห็น
คุณสี่อ่ะ คุณสี่ไม่น่ารักเลยอ่ะ วันหลังจะแพ้
อ่า